バカみたい。
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE RANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ใกล้จะอ่า collabo แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าก็มารีวิวตัว collabo กันนิดนึงนะก่อนจะ collabo ก็เดือนหน้านะอีกประมาณสัก เก้าถึงสิบวันก็น่าจะมีการปรับปรุงนะครับสำหรับตัวเกม LINE RANGERS นะก็น่าจะอัปเดต collabo มาแต่คิดว่าก็ช่องใหญ่ๆตอนนี้เขาก็น่าจะอัปเดตเรื่อง collabo แล้วนะไม่ว่าจะเป็นคำใบ้ collabo จะเป็นเรื่องไหนนะครับโอเคแต่ส่วนผมเรื่องไหนจะมาขอแค่เก่งไว้ก่อนก็แล้วกันนะส่วน เรื่องอวยอนิเมะที่จะมาก็เดี๋ยวค่อยไว้ทำคลิปแล้วกันนะโอเค วันนี้ก็มารีวิวตัว collabo กันนิดหนึ่งนะซึ่ง มีหลายคลิปแล้วล่ะก็ที่เห็นตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิว Ranger ในตู้เก้าปีนะครับซึ่ง ผม คิดว่าตัวนี้ <laughs> จะว่าไงดีมันเป็นลูกรักอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับในเกม LINE RANGERS ถือว่าผมค่อนข้างจะชอบนะ ซึ่งตั้งแต่แรกผมก็ไม่ไม่มี ไอ ดี อ่าเล่นณตอนนั้นนะช่วง collabo มันมาแรกๆก็ ไอ้เจ้าคิริวนะอืม collabo ยากุซ่านะครับโอเคก็ตอนนั้นไม่มีก็ผมก็ได้ไปซื้อ ไอ ดี นะซื้อจำได้มาเกือบ สองถึงสามร้อย กว่าบาทนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเค ก็มารีวิวดีกว่านะครับณปัจจุบันนะครับสำหรับอ่าคิริวนะ ว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะโอเคก็มารีวิวในร่าง Hyper Max นะครับเป็นนักเลงในตำนานคิริวนะครับโอเคคิริวเป็นสาย พลังธาตุไฟนะซึ่งจะเห็นได้ยากมากนะสำหรับสายพลังธาตุไฟที่แบบ จะเก่งสักนิดนึงนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ สายธาตุ ไม้เนี่ยมันเกลื่อนกลาดเต็มเซิร์ฟไปหมดเนื่องด้วยมันติด meta ได้ยาวแล้วก็มีค่าแฝงที่ดีกว่าธาตุอื่นๆนะอืมก็ประมาณนั้นนะ ก็ทำให้ธาตุไฟเนี่ย ไม่ค่อยมีจุดยืนสักเท่าไหร่นะเพราะว่า จี เอ็ม ไม่ค่อยจะใช้ธาตุไฟมาเยอะเนื่องจากมันจะไปขัดกับธาตุธาตุไม้นะก็ตามนั้นนะครับโอเค ค่าตีกาย max อยู่ที่ แปดแสนนะค่าพลังชีวิตที่หกล้านสามนะครับก็ ก็เราเข้าใจนะมันมันก็เก่าน่าจะ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับเจ้าตัวคิริวโอเคความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะระยะการโจมตีเนี่ยผมถึงบอกทุกครั้งว่าตัวชนที่ดีควรจะยืนสักห้าสิบจุดหรือไม่ก็เจ็ดสิบห้าหรือไม่ก็หนึ่งร้อยนะผมคิดว่า การยืน ในระดับนี้มันจะรับ damage ให้ ยังไงล่ะตัวพวกว่องไวหรือไวพริบนะก็ก็ ก็สมกับคำว่าตัวชนไงเออก็เป็นตัวแท้งรับ damage นะโอเค โอเคค่าแม่นยำยี่สิบนะอัตราการใช้ skill อ่าทั้งสอง skill อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค อ่า cooldown skill ที่หนึ่งอยู่ที่ห้าวินะ cooldown skill ที่สองอยู่ที่เก้าวิโอเคหลบ skill ไม่มีนะความแม่นยำทักษะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill สามสิบ cooldown Ranger ปกตินะครับ หกจุดห้า ultra ก็ สี่จุดห้า นะค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะสำหรับผมแล้วกันโอเค skill ที่หนึ่งก็เป็นอ่า Tiger Drop ก็เป็นอ่าการยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายแล้วก็กระเด็นถอยหลังนะมันป่วนที่กระเด็นถอยหลังก็แล้วอ่านี่แหละเพราะว่า บางจังหวะมันขัด Ranger ได้ไง ก็จะเห็นไอ้เจ้าอ่าบอสจระเข้เนี่ยมันมีกระเด็นไหม ถ้า combo กับไอ้พวกอ่าโจมตี skill โดนแน่นอนมันค่อนข้างจะป่วนนะครับโอเค skill ที่สองเป็น skill buff นะครับโอเค มันเป็นตัว buff สองจังหวะเมื่อออกจากป้อมนะแล้วก็เมื่อเข้าตำแหน่งซึ่งการ buff ของเจ้าคิริวเนี่ยมันห่างป้อมไปเยอะมากแล้วนะครับโอเคก็เอาตรงก็ nerf นั่นแหละครับโอเคมาที่อ่าความสามารถ hyper นะก็เป็นอ่า ต้านอ่าต้านการทักษะสายพลังก็น่าจะต้านทาน อ่าน่าจะการต้าน skill น่าจะไม่มีผลอะไรประมาณนั้นนะโอเค โอเคเกียร์ติดประมาณนี้เลยครับก็เจ็ดดาวทั้งสามชิ้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับอ่า ต้นไม้คริสต์มาสนะรองเท้าเรียวนาดแล้วก็ลูกกวาดคริสต์มาสระดับสูงก็ตามนั้นนะครับก็ลูกรักก็จัดเต็มสักนิดนึงนะส่วนเทียบกับตัวอื่นแล้วก็ ตัวนี้ถามว่าเต็มไหมมันก็ค่อนข้างจะเต็มอยู่นะอืมก็ไม่ได้แบบโอ้โหดูเวอร์วังอลังการขนาดนั้นแต่ว่าเอเรนผมก็ติดเกียร์ประมาณนี้นะแต่ถามว่าดีดีไหมมันไม่ค่อยดีละมันไม่ค่อยถึกเท่าคิริวนะแต่ว่าถามว่าตัวไหนป่วนกว่ากันก็ต้องยกให้เอเรนนะครับโอเค ซึ่งผมคิดว่าค่าเลือดแค่นี้ก็เพียงพอในการที่จะป่วนแล้วนะครับสำหรับเอเรนนะโอเค เรามาทดลองกันดีกว่านะครับว่าการ buff ของคิริวเนี่ยปัจจุบันมันห่างขนาดไหนแล้วนะซึ่งผมเล่นมาประจำก็มันก็ห่างขึ้นเรื่อยๆนะถ้ายิ่ง combo กับการติดเกียร์เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มันจะ buff ห่างไปเยอะมากนะโอเคเนี่ย ห่างไปแบบโอ้โห มีเกือบสามร้อยจุดได้นะอืมประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับเจ้าคิริวนะ อืมฮึบ buff มา อืมอ้าว skill ไม่ออกโอเคออกแล้วนะก็เรื่อง damage ก็ประมาณนี้นะฮึบ buff ให้กัน buff buff skill เพื่อนโอเคโดน stun ไปดิ <laughs> โอเคโดน stun หน้าบูดหน้าเบี้ยวกันไปโอเคไปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคิริวนะผมมองว่าก็ลูกรักสักอย่างผมก็จะเล่นมันต่อไปนะครับโอเคแล้วก็อีกเรื่องนึง อ่าค่าแฝงนะครับส่วนค่าแฝงก็คืออ่าการสะท้อน damage อยู่ที่ skill hyper นะย้ำมีแค่ร่าง hyper เท่านั้นนะที่จะมีอ่าความสามารถในการสะท้อน damage นะก็เป็นอารมณ์เดียวกับเจ้าอ่า อัยการโกดอบนะอืมตัวนั้นผมจำชื่อไม่ได้นะอ่า ชื่อจริงๆอ่าอัยการโกดอบผมไม่รู้สิเอาเป็นว่าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะส่วนผมลืมไปแล้วนะโอเค ก็ตัวนั้นก็จะมีการอ่า สะท้อน damage มันจะเขียนว่าคืน damage ที่ได้รับไปอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับโอเค อ่าส่วนตรงนั้นก็คิริวก็ได้มานะซึ่งผมไม่ไม่ทราบว่า จี เอ็ม เขาจะ ต้องการทำให้ตัวนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็ปรับมานานแล้วแต่ผมคิดว่าก็ขอให้ปรับอย่างนี้ไปตลอดไปได้ไหมอืมก็ ยังไม่อยากจะให้หายไปนะเพราะว่ามันก็อย่างน้อยมันก็มีจุดขายของมันสักนิดนึงนะแต่ตอนนี้ไม่เอ่อ ไปไม่ไปไปไม่ได้แล้วนะ เนื่องด้วยบอทต้นสัปดาห์มันค่อนข้างน่าจะเถื่อนใช้ได้นะ โอเค เอาเป็นว่าน่าจะจบเกม แล้วนะ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับโอเคพวกบอทต้นสัปดาห์มันค่อนข้างจะน่ารำคาญนะซึ่งไม่รู้มึงจะเก่งไปไหนฮะหนุ่มอืม โอเค ไปอัดเลยแล้วกันแล้วกัน แล้วกันแล้วกันแล้วกันมา โอเคก็จะเห็นได้ว่าคิริวบางจังหวะมันก็มันอ่า มันจะมันจะถึกก็ถึกนะแต่บางจังหวะมันจะแบบโหบางแบบบางโคตรเลยนะ ถ้า ยังไงเขาแพ้ทางธาตุมันก็คงจะบางอยู่แล้วนะแต่บางครั้งก็ อ่ายังไงล่ะ กับธาตุ ธาตุธาตุที่เสมอหรือว่าอ่าธาตุที่ชนะทางเขาจะยืนได้นานแบบโอ้โหมหาศาลนะ แต่ตัวนี้มันค่อนข้างจะเป็นของไม่ถูกกันกับเจ้าบอสจระเข้นะเนื่องด้วยมันมีกระเด็นไงเออซึ่งการกระเด็นนั่นแหละมันจะทำให้อ่า <laughs> คิริวจะไม่ได้ออก skill นะ ซึ่งการกระเด็นของเขานะ ผมบอกเลยว่าอ่าค่อนข้างน่าจะป่วนใช้ได้นะต่างคนก็ต่างใช้กระเด็นแต่ว่าเจ้าบอสจระเข้เขาจะมีอ่าไม่ใช่สิบอสจระเข้เขาจะเป็นธาตุที่ชนะทางเขานะซึ่งทำให้การโจมตีมันจะแม่นยำขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะในการที่จะที่จะ skill ใส่ไอ้พวกธาตุไฟทั้งหลายแหล่นะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ไป ก็จะเห็นได้ว่า คิริวผมลูกรักสักอย่างก็ ถ้าเกียร์แน่นสักอย่าง <laughs> แต่ผมก็มีความคิดว่าถ้าผมจะเอาเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนมาใส่ให้กับคิริวนะผมคิดว่าการกระเด็นของเขามันน่าจะติดดีขึ้นหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมติดให้เจ้า บากินะ ซึ่งบากิก็ค่อนข้างน่าจะป่วนอยู่นะเนื่องด้วยเขามี stun นะมีการ reset skill นะครับโอเคก็ ถามว่าบางครั้งมันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างนะสลับ stun ของเจ้าบากินะครับโอเค ไปเรียบร้อยแล้วโอเคตาสุดท้ายแล้วกันนะในการเล่น ของคิริวในวันนี้ใครมีนะย้ำใครมีถ้าชอบปั้นมาเล่นได้นะย้ำต้องเป็นร่าง hyper เท่านั้นนะครับ ร่าง hyper จะมีค่าแฝงที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเจ้าคิริวนะ โอเคเขามีธาตุน้ำทั้งสองตัวนะ ขอผ่านละกัน โอเคเอเรนนะเอเรนอ่ะทีมนี้มีบอสจระเข้ด้วยเอาเป็นว่าผมจะอ่าไปแกล้งคิริวสักนิดนึงนะว่า โดนธาตุน้ำเข้าไปอ่ะจะยืนยืนยืนได้นานสักเท่าไหร่นะ แต่ในทีมผมก็มีตัวยืนตัวชนที่อ่าค่อนข้างจะอัดกับได้ทุกธาตุนะก็คือเจ้าอ่าอามาเทระสึนะครับซึ่งมี buff มีล้างมี damage นะโอเคมี heal ด้วยไป อือหืออือหือนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเอาจริงดิ ถ้า แซลลี่ดาวิชีเขาก๊อปเจ้าบากิผมไม่ได้เนี่ยปัญหาเลยนะเออเป็นปัญหาใหญ่ด้วยนะครับโอเค แต่ตอนนี้คิริวก็ยืนค้ำให้อยู่นะ โอเคน่าจะชนะไหมชนะไหม ฮึบไม่ได้นะไม่ไหวนะเพราะว่าฝั่งเขาก็ก๊อปมาก็ก๊อปกลับนะ โอเคต่างคนก็ต่างก๊อปนะโอเคผมคิดว่าผมน่าจะแพ้นะเนี่ยถ้าเล่นไปอย่างงี้ มีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะเนื่องด้วยดาวิชีเขาไม่ตายเลยนะอ่าธาตุธาตุไม้ผมก็แบบโอ้โหกระจอกชิบหายเลยนะดามง damage ไปไหนก็ไม่รู้นะนะไม่ตายนะจะเห็นได้ว่าไม่ตายนะครับ โอเคก็ stun กันอยู่อย่างเงี้ยนะ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะก็ว่ากันไป เนี่ย ตัดมาที่ฝั่งผมนะก๊อปไม่โดนไม่โดนเลยจริงๆอ่ะ โอ้โหดูเขาฝั่งเขาก๊อปเอาก๊อปเอานะ เทียบกับฝั่งเราแล้วก็ก๊อปไม่โดนนะผมคิดว่าเขาน่าจะติดเกียร์ไอ้พวกโจมตี skill โดนแน่นอนเออไม่ใช่อ่าไอ้พวก skill โดนแน่นอนนะมันน่าจะอ่า ทำให้การจุดอ่าการใช้ skill ของเขามันแม่นยำแบบผิดแปลกมนุษย์มนาแต่ว่า Ranger ฝั่งเขามันดูถึกผิดปกตินะแบบพลาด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 ตลอดนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยแค่ดาวิชี่แล้วก็แซลลี่หน้าไม้นะมันจะถึกอะไรขนาดนั้น โอเค ไป กว่าจะจบได้นะโอเคเขาเอาเรื่องเอาเรื่องไป เดี๋ยวผมก่อนจะจบเดี๋ยวขอมาดูเกียร์นิดนึงว่า เขาติดเกียร์อะไร ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ป้าย ก็ติดเกียร์ปกติอยู่นะอือหือไม่แปลกใจ ใส่เกียร์ผิดซะด้วยนะโอ้โหร่มจันทานะถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดมันเป็นค่าโจมตีรวมนะแต่ว่า ถ้าเอาให้คุ้มจริงๆใส่กับตัวไวพริบจะดีกว่านะครับเนี่ยแซลลี่ก็น่าจะโยกย้ายไปใส่แซลลี่ก็น่าจะได้นะ cooldown ก็น่าจะลดลงนะครับโอเค เอาเป็นว่ามาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าคิริวนะโอเคก็ลูกรักผมให้สิบเต็มสิบอยู่แล้วนะสำหรับการใช้งานก็ก็ตามนั้นนะครับก็ลูกรักนะส่วนใครมี อ่าแล้วก็มีไอ้เจ้าจุตินะครับก็สามารถปั้น hyper ขึ้นมาเล่นจะดีกว่านะครับโอเคถ้าใครชอบก็ปั้นขึ้นมาแต่ผมคิดว่าปัจจุบันนี้ตัวชนมันก็มีหลากหลายมากขึ้นเขาจะเน้นไปทางแสงมืดนะก็ถ้าใครชอบก็ค่อยปั้นขึ้นมาเล่นแล้วกันนะส่วนผม ก็ตามนั้นนะครับรักนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ